รวมเรื่องเด่นเข้าถึงทุกประเด็น กับรายการทันข่าวสงขลาสุดสัปดาห์ ทุกวันเสาร์เวลาดีสี่โมงเย็นทางสวทสงขลา
กลับมาติดตามข่าวสารในรายการทันข่าวสงขลาสุดสัปดาห์กันต่อนะคะคุณผู้ฟังข่าวดีสำหรับสมาชิกกองทุนหมู่บ้านค่ะที่ต้องการเลี้ยงโคสามารถกู้ยืมเงินจากกองทุนหมู่บ้านปลอดดอกเบี้ยเพื่อซื้อโคมาเลี้ยงสร้างรายได้สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้สมาชิกค่ะนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติบอกว่าคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติการดำเนินงานโครงการโคล้านครอบครัว วงเงินงบประมาณ ห้าพัน ล้านบาทค่ะโดยให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.สนับสนุนสินเชื่อให้กับกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองมีกำหนดระยะเวลา สี่ ปีค่ะเพื่อเปิดโอกาสให้สมาชิกกองทุนที่เข้าร่วมโครงการสามารถกู้ยืมเงินทุนสำหรับเลี้ยงโคครอบครัวละสองตัวค่ะซึ่งก็คาดว่าตลอดทั้งโครงการจะสามารถจัดหาโคได้ สองแสน ตัวสำหรับ หนึ่งแสน ครอบครัวโดยประชาชนไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยให้ธนาคารทางรัฐจะชดเชยดอกเบี้ยธนาคารให้ตลอดระยะเวลา สี่ ปีเต็มในอัตราคงที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ทางนี้สมาชิกกองทุนหมู่บ้านที่เข้าร่วมโครงการก็จะต้องชำระคืนเงินต้นให้กองทุนหมู่บ้านให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลา สี่ ปีโดยในปีที่สามค่ะให้ชำระคืนเงินต้นร้อยละห้าสิบของวงเงินที่กู้ยืมและชำระคืนเงินต้นที่เหลือในปีที่สี่ นายอนุชากล่าวว่าการเลี้ยงโคเลี้ยงไม่ยากสามารถคืนทุนได้เร็วประชาชนมีโอกาสจับเงินหลักแสนหลักล้านได้ง่ายตนเองได้ทดลองให้เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย หนึ่งพัน ครัวเรือนเลี้ยงโคนำร่องพบว่าประสบผลสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะโดยประชาชนสามารถปลดหนี้และยังมีเงินเพิ่มขึ้นในครัวเรือนจึงมั่นใจว่าโครงการนี้จะช่วยให้ประชาชนที่อยู่ในระดับฐานรากโดยเฉพาะภาคการเกษตรมีความเข้มแข็งหลุดพ้นจากความยากจนเป็นโอกาสที่ประชาชนจะมีรายได้เสริมแล้วก็อาจจะพัฒนาเป็นอาชีพหลักในอนาคตได้ค่ะ